ศรัทธาลูกจึงได้มาไหว้
ช่องแม่ดาแฟมิลี่นะคะย่าหนิง
วอนขอปู่
สวัสดีค่ะ อยู่ในช่องหนูนาพาไปดูค่ะ รอบนี้ย่าหนิงรำคนเดียวนะคะ
เกื้อหนุนนำส่งบุญพลา
เนื่องจาก FC ถูก รางวัลนะคะ ก็เลยวันย่าหนิง
ประทับอยู่กกอกล
รำและไหว้องค์ปู่ให้นะคะ
ดูย่าหนิงรำไปก่อนนะคะ
ูกหลานปู่ท่านจงเมตตา ปกป้องคุ้มครองเถิดนา ด้วยเทพเทวา ให้มา บันดล ทานเอ๋ยมือประนมนอละแม่นย่อบายผู้ซานอเจ้าองค์ปู่ปาริจิตนอละแม่นทรงอยู่ ไทยบ้านนั่นละแม่นอยู่เย็น สู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ยสู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ย ท่านเอ๋ยผู้ที่มานอละแม่นกราบผม ขอพรนอเจ้าองค์ปู่ขอสิ่งใดนอให้เพิ่นฮับหูสมดามนั่นละแม่นดังใจ สมพรละสมพรเฮาขอ สมพรละสมพรเฮาเด้อ
นี่ค่ะ ก็จะมีดอกมีมาลัยนะคะ มีมาลัยไหว้
กราบไหว้องค์ปู่ปาริจิตให้บุญหนุนนำลูกหลานสายศีลสายธรรมขอให้ร่ำรวยดังใจประสงค์ รวยศีลรวยธรรมรวยน้ำใจให้มีสุขล้น หมดยากทุกความกังวลขจัดปัดพ้นไร้โรคโรคา เจ้าเอ๋ยกกกอกเฮานอละแม่นทินนี่กกตูมดงหลวงนันทานบุกบ้านนอละแม่นเมืองอยู่ ที่แท้ละเป็นคนดีเมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ยเมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ย เจ้าเอ๋ยลัตนานอผู้ลำลองแต่งก่อนนอเจ้าไหว้ปู่ขอกุศลนอละแม่นซอยอยู่สู้ขึ้นนั่นละแม่นโด่งดังหมอลำสายทำปู่เอ๋ยหมอลำสายทำปู่เอ๋ ยปูเอ๋ยละปูเอ๋ยปูเอ๋ย ท่านเอ๋ยก่อนสิลำนอละแม่นลงไหว สมใจเด้อเจ้าทุกทาน มีความสุขนอละแม่นทุกทาน เงินล้านนั่นละแม่นล้นเป่งรวยสินรวยทำนำเด้อรวยสินละรวยทำนำเด้อนำเด้อละนำเด้อนำเด้อ
ลุงได้เข้าบ้านไปแล้วนะคะ ตอนแรกเราขึ้นไลฟ์ว่าลุงพลอยู่หน้าบ้านนะคะ แล้วก็ลุงก็นั่งเล่นอยู่พักนึงแล้วก็เข้าบ้านไปแล้วไปพักผ่อนต่อนะคะ แต่ เห็นลุงแวบๆนะคะ ไม่ได้พักผ่อนนะคะ ลุงเตรียมตัวออกมาทำงาน คือใส่ชุดทำงานนะคะ เปลี่ยนชุด ขออภัยด้วยนะคะ ที่แวะเข้ามาแล้วไม่เจอลุงนะคะ เพราะว่าลุงกลับเข้าบ้านไปแล้วค่ะ แล้วก็มีย่าหนิงนะคะ มาลำต่อจ้า และย่าหนิงลำให้ FC นะคะ
รอบเดียว ค่ะ คลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ
อือฮึ
ให้ชมดอกไม้สวยๆงามๆ
อืม
แล้วเห็นผู้เจ้าอยู่บ่กองผู้เจ้า
เห็น ค่ะ เห็น น้องย่าหนิงลำรอบเดียวนะคะ แต่ยังไม่ได้ปิดเครื่องเฉยๆนะคะ กับขอบพระคุณทุกท่านค่ะ ที่รับชมคลิปชมไลฟ์ชมโฆษณาให้จ้า ฝากดันช่องกกอกสเตชัน ช่อง TC Channel ช่องหนูนาพาไปดูและนมเปรี้ยวกกอกด้วยจ้า